สวัสดีทุกทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้ผมขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวต่างประเทศดังต่อไปนี้ มอสโก รอยเตอร์ หน่วยงานความมั่นคงแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย เอฟ เอส บี กล่าวเมื่อวันพุธว่าได้จับกุมชาวรัสเซีย ห้า คนรวมถึงชาวยูเครนและอาร์เมเนียทั้งหมด สาม คนที่เกี่ยวข้องกับการระเบิดที่สร้างความเสียหายให้กับสะพานไครเมีย เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว เผยแพร่โดยสำนักข่าว เอ เอฟ พี เมื่อวันพุธที่วันที่ สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอฟ เอส บี อ้างว่าเหตุระเบิดนี้ดำเนินการโดยหน่วยข่าวกรองของกระทรวงกลาโหมของยูเครนและคีริโลบูดานอฟผู้อำนวยการฝ่ายยูเครนไม่ได้ออกมาเรียกร้องความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์สะพานไครเมีย แต่เจ้าหน้าที่ยูเครนบางคนยกย่องความเสียหาย การระเบิดเมื่อวันเสาร์ที่สะพานไครเมียได้ทำลายสิ่งกีดขวางบนถนนส่วนหนึ่งของสะพาน ทำให้การเจรจาชั่วคราวถูกระงับ นอกจากนี้ยังทำลายถังเชื้อเพลิงจำนวนหนึ่งที่ขนส่งโดยทางรถไฟจากทางตอนใต้ของรัสเซียไปยังคาบสมุทรไครเมีย สะพานยุทธศาสตร์ ซึ่งเปิดตัวต่อหน้าประธานาธิบดีวลาดิมีร์ ปูตินแห่งรัสเซียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้กลายเป็นพาหนะสำคัญในการทำสงครามของเขาในยูเครน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคใต้เมื่อต้นสัปดาห์นี้กองกำลังรัสเซียได้ยิงขีปนาวุธหลายสิบลูกเข้าใส่เมืองต่างๆของยูเครน ปูตินเตือนว่าเป็นการตอบโต้เหตุระเบิดสะพานไครเมีย ซึ่งเขากล่าวหายูเครนว่าเป็นผู้บงการและเรียกสิ่งนี้ว่าการก่อการร้าย ขอขอบคุณลาก่อนขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง